สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็จะมารีวิว 4 ประตู XLS นะครับที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Ford เลยนะครับรุ่น XLS ของเรานะครับก็จะเป็นรถ Ford นะครับที่เป็นเกียร์ออโต้มีทั้งตัว 4 ประตูแล้วก็กระบะแคปนะครับราคาจัดจำหน่ายของ 4 ประตูรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 879,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งนะครับของกระบะนะครับ4ประตูเกียร์ออโต้ของเราคันนี้กันนะครับคันสีดำเท่ๆหล่อๆแบบนี้กันนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับเราได้เปลี่ยนกระจังหน้าเอากระจังหน้าเดิมออกนะครับมาใส่กระจังหน้าที่เป็นรูปทรง Raptor แบบนี้เลย เป็นฟอนต์ตัวอักษร FORD แบบสีดำขอบตัวอักษรสีแดงนะครับมีไฟ LED ที่เป็นไฟสีส้มให้ด้วยนะครับ3จุดตัวนี้ก็ทำให้ด้านหน้าของเราดูมีมิตินะครับบวกกับในส่วนของโคมไฟของเราเนี่ยนะครับเป็นโคมแบบ LED นะครับโคมแบบ Multi Reflector นะครับด้านในเนี่ยไม่ได้ใช้เป็นหลอดไส้เลยนะครับเป็นเม็ด LED ให้นะครับสำหรับเส้น Daytime เนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ LED ให้นะครับเป็นรูป C-Clamp เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Next Gen เลยนะครับตัวนี้ก็สวยงามมากๆเลยสำหรับตัวไฟคู่หน้าของเรานะครับด้านล่างเราก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับมาพร้อมกับครอบไฟตัดหมอกให้นะครับตัวนี้ก็จะมีห่วงลากจูงมาให้1ตำแหน่งจะอยู่ที่ฝั่งนี้นะครับทางด้านฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับตัวกันชนของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันต่อเลยนะครับด้านบนนี้นะครับก็จะเป็นสกู๊ปนะครับสกู๊ปทรงฟิตนะครับเป็นรูปโลโก้ม้าสีแดงนะครับตัวสกู๊ปเป็นสีดำตัดกับสีของดำด้านนะครับติดมาแล้วนะครับตัวรถเรานะครับฝากระโปรงหน้าของเราก็ดูใหญ่ขึ้นมานะครับและตัวนี้ก็ไม่บดบังทัศนวิสัยนะครับทำให้รถของเราดูบึกบึนขึ้นดูใหญ่ขึ้นดูแกร่งขึ้นด้วยนะครับด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของคิ้วล้อนะครับขนาด6นิ้วที่เราติดได้ครอบทับกับคิ้วล้อเดิมที่เป็น3นิ้วจากโรงงานมานะครับตัวนี้เป็นแบบมีหมุดนะครับยิงซิลิโคนเก็บงานเรียบร้อยนะครับด้านในของเราก็ยึดหมุดนะครับตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวรถแต่อย่างใดนะครับส่วนล้อแม็กนะครับ XLS ของเราล้อแม็กเดิมเป็นขอบ17นิ้วคันนี้นะครับเราได้เปลี่ยนนะครับเป็นล้อแม็กขอบ20นิ้วนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับยางซูแม็กนะครับตัวนี้เป็นยาง all terrain ด้วยนะครับตัวยางเขาเนี่ยนะครับตัวล้อนะครับของเราอ่ะ ตัวนี้เราไม่ได้ยกนะครับ แล้วก็ตัวเวลาการหักเลี้ยวพวงมาลัยนะครับองศาต่างๆเนี่ยไม่ติดในส่วนของบังโคลนไม่ติดในส่วนของตัวซุ้มล้อด้านหน้าด้วยนะครับตัวยางนะครับสเปคยางครับอยู่ที่ 275/55 R20 นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเนี่ยครับลายมาเวลนะครับที่เป็นแบบขีบแดงนะครับก็เรียกว่าลงตัวมากๆเลยสำหรับล้อแม็กของคันนี้นะครับด้านข้างก็จะเป็นแก้มด้านข้างนะครับบอกเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยว170แรงม้าแรงบิดอยู่ที่405นิวตันเมตรนะครับมีช่องระบายลมนะครับลมเข้าที่ด้านหน้าแล้วก็กระจายออกที่ด้านข้างได้ด้วยนะครับ กระจกด้านข้างของเรานะครับตัวครอบก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้สามารถปรับเลนแบบไฟฟ้าด้วยนะครับกระจกของเรานะครับ คิ้วกันศาสตร์ทั้ง4จุดที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้รองเบ้ามือจับนะครับแล้วก็สติกเกอร์นะครับที่ลูกค้าเลือกลายนะครับเรามีแบบให้เลือกมากกว่า100ลายเลยบันไดนะครับใช้บันไดเดิมๆจากโรงงานตัวนี้นะครับรองรับน้ำหนักได้นะครับรองรับได้เต็มฝ่าเท้าด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงบริเวณด้านหลังของตัวรถกันนะครับสำหรับตรงบริเวณกระบะนะครับ ด้านหลังของเราเนี่ยครับตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มนะครับในส่วนของ roll bar เหล็กของ Outlander ตัวนี้เป็นตัว GT นะครับตรงรุ่นกับ Next Gen เลยไม่ต้องเจาะตัว liner แต่อย่างใดนะครับยึดน็อตนะครับขันน็อตปุ๊บก็สามารถใช้งานได้ไม่ว่าวางของพาดของวางสัมภาระต่างๆเนี่ยนะครับแข็งแรงทนทานนะครับด้านท้ายของตัวรถมีครอบไฟท้ายมาให้นะครับ มีรองเบ้าเหยียบนะครับด้านข้างมาให้นะครับตัวนี้นะครับด้านท้ายของตัวรถนะครับมาพร้อมกับกันชนท้ายนะครับตัวนี้กันชนท้ายเดิมๆเลยนะครับมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้นะครับสำหรับด้านฝาปิดท้ายของเรามีไฟเบรกดวงที่3นะครับโลโก้ Ford ของเรามีกล้องโลโก้มาให้ด้วยตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับแสดงค่าขึ้นที่หน้าจอนะครับของเราขนาด10 นิ้วนะครับมาพร้อมกับกาบปิดฝาท้าย FORD นะครับตัวนี้ติดแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับลูกค้าก็เลือกติดกันเยอะนะครับแล้วก็ตัวนี้อะคริลิกนะครับที่ติดด้านหลังนะครับเป็นคำว่า Ranger นะครับก็ทำให้ด้านท้ายของตัวรถเราดูมีมิติมากขึ้นเนี่ยครับตัวนี้ก็เป็นด้านฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับการตกแต่งนะครับซ้ายขวาก็จะเหมือนกันนะครับตัวนี้ส่วนด้านซ้ายก็จะมีฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้ถังน้ำมันเราจุ 80 ลิตรนะครับเรียกว่าเติมเต็มถังเนี่ยวิ่งได้ยาวๆเกือบ 1,000 กิโลเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากได้ 4 ประตูไว้ใช้งานนะครับโทรเข้ามาหรือทักเข้ามาหาอั๋นนะครับอั๋นจะแนะนำการออกรถให้รวมถึงการตกแต่งทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าแต่งเต็มแบบคันนี้นะครับอยากได้การตกแต่งแบบไหนนะครับอันแนะนำให้ทำให้เป็นเรื่องง่ายในการซื้อรถฟอร์ดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอันขอจบการรีวิวนะครับ XLS 4 ประตูเกียร์ออโต้แต่เพียงเท่านี้นะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ